อยู่ประเทศไทยหนาวแล้วบอทุกคน อยู่ประเทศลาวหนาวแล้วเด้อเนาะไทย
หนาวจนตัวสั่น
อ่าน้องเจนบ่มีเสื้อครูออกเลยเสียสละให้น้องเจนปั้นกันเนาะปั้นกันนุ่ง
ใจดีมาก
มาอ่าให้น้องเจนกับน้องพิมพ์ได้ชมคลิป ปิดก่อน <laughs> ชมคลิปเอ่อ เพื่อเรียนรู้เนาะนอกห้องห้องเรียนทุกคนเนาะ คือคนที่หนาวแล้วเว้าจนลิ้นแข็งแล้ว <laughs> ก่อนอื่นก็กราบสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งในและก็ต่างประเทศ
สบายดี
คลิปนี้ครูออจะมาพาลูกศิษย์ reaction คลิปของ อ่า บ่าวตู่เนาะอ่าคลิปก่อนเป็นของบ่าวโบ้
แม่น แม่นอืม
ตามภาษา
ภาษาบาวตู
บ่าวตู่ Channel เนาะทุกคน
Channel
คลิปนี้เพิ่น พาพวกเราไป สวนสาธารณะแห่งความสุขไม่มีที่ไหนอีกแล้วทุกคนคือได้ชมแล้วก็ อลังการเลย ครูออคือบ่เคยได้ไปจักเทื่อเนาะ ครูออมาเห็นคลิป อ่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ชมแล้วก็ เอาอ่ะไปชมนำกันเนาะทุกคนเนาะ พร้อมแล้วปะไปกันเล
พร้อม
ย
อ๋อ ผู้คนมานั่ง โอ้โฮ ผู้คนมาจากไหนกันเยอะแยะครับ เป็นสวนที่ ผู้คนเยอะมากนะ ตรงนี้เอเชียทีค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้อยู่ที่เอเชียทิกนะ ตรงโดนไอ้ตรงโดมตรงนี้ก็คือ เป็นโดมไดโนเสาร์นะครับ ด้านล่างจะเป็น ที่จำหน่ายตั๋วเข้าชมนะฮะสวนป่าไดโนเสาร์ โอ้โหผู้คนมาเยอะมากวันนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โห ตรงนู้นนะเด็กเล่นกันสนุกสนานเลย อ๋อ ผู้คนมานั่ง พักผ่อนมานั่งเล่นนะ แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นเลย
โอ้ยตั้นตั้นเอาใหม่เอาใหม่มือดำเลยเนี่ย
โอ้โห ผู้คนมาจากไหนกันเยอะแยะครับ เป็นสวนที่ ผู้คนเยอะมากนะ ตรงนี้เอเชียทิก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม นักท่องเที่ยวเยอะมากท่านผู้ชมครับโอ้โห บรรยากาศดีมาก โอ้โหด้านล่างนะ โอ้โหผู้คนเยอะมากครับ โอ้โห ผู้คนมาจากไหนกันนะครับเนี่ย ฝรั่งยังโอ้โหชื่นชอบนะคนเยอะๆนี้ฝรั่งเห็นยังตกใจเลย โอ้โหนะนี่คือสุดยอดนะ ตรงนั้นก็เป็นสนามเอ่อตรงเครื่องเล่นนะยังไม่เปิดใช้งานนะ กำลังก่อสร้างอยู่
还有夜市逛啊，还有吃的，综合体了。这个还在建呢，我靠，这个建起来生意好嘞。我是下次能能看到一个人生意。
นี่นะเครื่องเล่นใหม่นะ สูงมากเลย โอ้ โอ้ สูงมากเลยครับ คนจีนยังอึ้งเลยนะ ชาวจีน เขาบอกว่า <laughs> น่ากลัว
它这个上面，这个
สูงมากนะ
这个比比海盗船还还还那个的，海盗船卸起来把把它丢下去。
ด้านนี้ก็จะมีจอภาพยนตร์นะฮะ ฉายไดโนเสาร์ให้ดู คนนั่งพักผ่อนบนที่สวนตรงนี้ด้านบนนะครับ ด้านนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะ เอเชียทิกนะครับผม
你整整你你你，坐着，大姐，叫小房给你拍。那时候得先去整整形再拍哦。立体点，这里拍这里，这摇呀摇呀，姐给你摇。你坐着这，我给你摇，甩过去，你小心你拉拉了啊！哎呀，好看。哥，你拿着。来，拍个视频啊，摇。
อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ว้ายจบแล้วเพลินเลยแม่นบ
แม่่น
ฮะ
โอ้กำลังอิน
คอจนลืมหนาวเลย เย็นเย็น <laughs>
โอ้ย กับน้ำแข็ง
เย็น เฮ้ย
กับน้ำแข็งนี่
เย็นเนาะทุกคนหนาวอ่าอยู่ประเทศไทยหนาวแล้วบ่อยู่กรุงเทพหนาวแล้วบ่ทุกคน
เห็นปะ เรามีเสื้อนะ
อย่าลืมคอมเมนต์บอก Kru orlada เด้อเนาะ
อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวเด้อไปเที่ยวอยู่ใส่ก็อย่าลืมใส่กันหนาวเด้อเพื่อ
เพราะมันหนาว
เพื่อเดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไอ
ว่าซานว่าให้ตัวเองก่อน
อันนี้สิเป็นก่อนแล้วอันนี้
<laughs> เนาะสิ่งที่ได้เห็นในคลิป เห็นยังแด่อยู่ในคลิป
คือบ่เชื่อเลยว่าเป็นโลกจริงคิดว่าเป็นโลกอะ เอ ไอ คิดว่า
นั่นแหละ
ทะลุไปมิติหนึ่ง
อ๋อความหมายคือสิ่งที่ได้เห็นอยู่ในอ่าในคลิปของพี่ตู่คือแบบบ่คิดบ่ฝันว่าจะมีแบบนี้อยู่ในโลกมนุษย์คิดว่าอยู่คิดว่ามันเป็นโลก
แม่น
เอ ไอ
แม่น
แม่น
ถ้าบ่แม่นอาจารย์เอามาให้เบิ่งว่าเนี่ยเป็นคนที่อาจารย์รู้จักพวกน้องก็จะบ่เชื่อ
แม่น
อ๋อคือลูกศิษย์ของครูอบ่เชื่อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันเชื่อแล้วเพราะว่าคนที่ถ่ายคลิปก็คือคนที่ครูอรู้จักเนาะทุกคนฉะนั้นน้องน้องๆก็เลยเชื่อ
แม่น
เนาะต้องยอมรับเลยว่าประเทศไทยนี่มีบ่อนท่องเที่ยวหลายๆบ่อน
แม่น
แม่น
คือสวยอลังการงานสร้างเนาะ
แม่น และก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายต่างชาติมาเที่ยว
แม่น แบบมันงามแบบมัน
แม่น
มันคือมันดีแรงที่มันมีอันสวนสาธารณะมันเฮ็ดให้ผู้คนแบบมาสามารถมาพักผ่อนแบบ
แม่น แม่น
สบายใจแบบอยู่สวนสาธารณะแบบมันเป็นบรรยากาศที่ดีดีแบบสวยงาม
แม่น แม่น
สวยงามทุกซอกทุกมุมเลยเขาปรับปรุงเวลาเขาปรับปรุงเฮ็ดเขาปลูกต้นไม้ปลูกหยังจั่งนี้แบบโอ้โฮสวยอลังการสมกับเป็นเมืองไทยสมกับ
แม่น
เป็นสยามเมืองยิ้ม
โอ้โฮ แม่น
เนาะ
แม่น
แม่น
อ่าสมแต่คำว่าสวรรค์บนดินนั่นเอง
แม่น
แม่น
เนาะ
โอ้แล้วก็
คือ
มีอยู่อะมีอันเขาเอิ้นว่าแม่นหยังพวกน้องก็บ่รู้อัน
แม่น
คือวงมนวงกลมอะอาจารย์
แม่นคืออันห้วยไข่อาจารย์
อ๋อ คือหน่วยไข่อาจารย์ก็
มัน
ครูออกก็บ่ฮู้ทุกคนฝาก
งามอลังการแรง
คอมเมนต์ ตอบอ่าน้องๆได้เด้อเนาะ
แม่น คิดว่ามันเฮือนของมนุษย์ต่างดาว
<laughs> คิดว่ามันเฮือนมนุษย์ต่างดาวว่าซั่นเนาะเนาะฝากฝากทุกคนเนาะคอมเมนต์
แม่
แม่น
อ่าบอกน้องพิมพ์กับน้องเจนน่ะเด้อแล้วก็บอกครูออแดครูออก็ยังบ่ฮู้เนาะและครูออก็บ่เคยไปจักเทื่ออยากอยากไปเห็นอยากไปสัมผัสตัวจริง
แม่น
อยาก
แม่น
อยากมีโอกาสได้ไปเนาะ
อืม
แม่น
และอาจารย์แล้วก็ยังมีแม่น้ำหรือว่าแม่นทะทะเลมัน
อ๋อเมื่อกี้เห็นน้ำเนาะ
แม่น
แม่น
อ๋อ
แบบแบบเราแบบสามารถไปชมวิวอิหยังจั่งนี้ได้แบบหลายหลายอย่างเลยอยู่หั้นแบบสวยงามสุด
แม่น
อ๋อมีแม่น้ำทุกคนทุกคนครูออก็บ่ฮู้ว่าแม่น้ำหยัง
พิมพ์ว่าแม่นคิดว่ามันทะเล
คิดว่ามันทะเล
ครูออก็บ่ฮู้คือกันเนาะฝากคอมเมนต์บอก
แม่น
อ่าพวกเราได้เด้อเนาะ
ฝากคอมเมนต์บอกพวกหนูด้วยนะคะ
อ่าแล้วยังแดยังแด
ฝากฝากติดตามคอมเมนต์เอ็นดูด้วยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย
แม่น
ต้องขอบใจทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้พวกหนูนะคะ พวกหนู
แม่น
ชื่น ชื่นชมแล้วก็ดีใจมาก
ชื่นชอบ
ชื่นชอบ
ชอบไหม
อ่าชื่นชอบ
ใช่ใช่ใช่
ชื่นชอบ
ขอบคุณมากมาก
ขอบขอบคุณขอบคุณก็คือขอบใจภาษาลาวเฮานี่แหละ
แม่น
อ่าขอบคุณนะคะต้องเว้าให้หมดให้ครบภาษาไทย เฮาเป็นผู้หญิงเฮาก็ต้อง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะตื่นเต้น หลายกว่านี้เนาะทุกคน
โอ้
แม่น
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้
โห
Kru orlada นำเด้อเนาะ
โอ้โห
ฝากชมโฆษณาช่องของครูออให้จบ พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เราต้องกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดี
สบายดี พบกันคลิปหน้าเด้อ